สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมโอ้ยมาอีกแล้วเกมที่รอคอยมีภาคต่อกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Dying Light มาแล้ว The Beast นะครับ เจ้าสัตว์ร้าย กระหายเลือด <laughs> เป็นยังไงเนี่ย มาแล้วออกเมื่อไหร่วะเนี่ยไหนที่มันเป็นไง สี่ เค ครับ ดูจากภาพและ Engine ทำไม drop ลง ผมดู สี่ เค นะครับ ผมบอกเลยว่าผมเป็นแฟนเกมนี้พอสมควรเลยชอบภาคหนึ่งมากปลื้มตอนที่เห็นครั้งแรกที่เปิดประตูออกมา ธรรมชาติโคตรสวยต้นไม้โยกเยกแสงแดดฟิสิกส์ลม ทุกอย่างมันทำให้ผมรักเกมนั้นและภาพมันก็สวยมาก The Following ก็เล่นเพลินภาคสองก็เล่นสนุกแต่น้อยกว่าภาคหนึ่ง ภาคสาม Dying Light The Beast เจ้าสัตว์ร้ายกระหายเลือด ขอดูมา ผมดูจากภาพแล้ว drop นะครับ ผมสัมผัสได้รู้สึกได้ ต้องบอกว่า drop มาคล้ายๆภาคสอง ผมอยากเห็นจัดจ้านในย่านนั้นเหมือนตอนภาคหนึ่ง ผมรู้สึกว่าภาพ engine เดิมหรือเปล่าเนี่ย Techland เหมือนเดิม มาแล้ว
What can you tell me about the Baron?
รถเข็น เนี่ยขนาด cutscene ยังรู้สึกได้เลยว่ามันเหมือนตก gen โอ้โหยิ่งตก
Narcissistic
gen เลยอะไรครับเนี่ย จริงๆเนี่ยภาพตอนเนี้ยมันเป็นหนึ่งใน cutscene สักอย่างเนี่ยในเกมแน่ๆ
sociopath.
แต่ผมสัมผัสได้ว่าภาพมัน ตก gen มากคือเหมือนเกมตกยุคอะ
He's experimenting on humans like they're lab rats.
เออ ทำไมถึงทำ อย่างนั้นนะเนี่ย อ่าตรงนี้พอจะเริ่มดีขึ้นเมื่อกี้ไม่ดีนะครับเฮ้ยตรงเมื่อกี้สวยตรงนี้ทำไมไม่สวยอะ
God only knows what the
ทำไมเขา
Baron's planning to do with those monsters.
เมื่อก่อนไม่ ตรงนี้ทำไมภาพเบลอๆวะมันทั้งที่ สี่ เค แล้วนี่ ผมนึกว่าภาพมันไม่แสดง สี่ เค มัน สี่ เค แล้วนี่ ทำไมเหรอทำไม drop ภาพลงเนี่ย ในที่มืดผมรู้สึกว่ามันการจัดแสงต่างๆมันเปลี่ยนไปมันดู drop ลงมันดูกลายเป็นเกมที่มันไม่ใช่ยุค สองพันยี่สิบห้า หรือว่า สองพันยี่สิบหก หรืออะไรที่จะออกมันคือเหมือน ไปสร้างกันเมื่อสองปีที่แล้วแล้วแบบลืมลืมเอามาลงลงขายแล้วจะขายวันจะขายเร็วๆนี้อะไรเงี้ย ไม่ได้สวยนะครับตรงนี้ หลายๆเกมสวยกว่านี้เยอะแล้วตอนนี้ เนี่ยดูดูดูดิอะไรเนี่ย ทำตัว ตัวปีศาจแล้วแบบทำไม่ดีไม่สวยอ่ะเฮ้ยไอ้นี่ทำดีตรงนี้ทำดี ตรงนี้ทำดีมันดีเป็นบางจุดเหรอเนี่ย โอ้โหอันนี้เป็นดูมเลย เป็นดูมเลยนะครับ คือเละอะไรเนี่ย ไม่อะ อะไรเนี่ยดูทำภาพทำไมทำอย่างนี้ ทำไมเขาเหมือน drop เนี่ยเละ วะ รูปรูปภาพที่ล่วงก็ทำไม่ดีเมื่อกี้มันคือเหมือนแบบรอยหยักบาน ไม่ดีเลยทำไม drop สเปคลง หมูกรไม่ผ่าน อ๋อ ฮะ ไม่ไม่ได้เลยนะครับอะไรครับเนี่ยรถอะไรโมเดลแบบนี้ เหมือนเกมเมื่อเมื่อห้าปีที่แล้วอ่ะ เออเฮ้ยไม่บางเกมห้าปีที่แล้วสวยกว่านี้อีก เฮ้ยทำไมทำอย่างนี้อ่ะเกิดอะไรขึ้น
I don't care how
ผมสัมผัสได้เฮ้ยผมพูดก่อนนี่จาก Official นะเว้ย Dying Light Official ทำไมภาพมันเหมือนมันไม่ใช่ สี่ เค แท้วะมันดูมีความเหมือนแบบไปแคปมา ไปแคปภาพมาแต่ว่าภาพไม่คมแล้วก็ไม่สวย
high his walls are or how big his army is.
อะไร อ่ะ
That fucker will pay for what he did to me. All the years he took from me, all the
พระเอกติดเชื้อ ขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ดีเลย อ่ะ
agony he put me through.
ทำไมเหมือนภาพมัน drop
You want revenge?
Damn right I do!
ไม่ ไปแล้วน้องดูมาแล้วภาพแบบนี้ มันดูไม่สมจริงอ่ะมันดูเปลี่ยนไปทำไมทำอย่างนี้วะ ผมไม่ได้ว่าเรื่องการเชิงต่อสู้หรือว่าอะไรผมดูเรื่องภาพนะครับเพื่อนๆ ภาพเมื่อก่อน Dying Light อยู่ในใจผมมากเลยสำหรับภาคหนึ่งภาคสอง drop เห็นชัดเจนแต่มันก็ยังพอรับได้พอภาคสามรู้สึกว่าจะจะห้วนๆไปว่ะเนี่ย ปีนี้ August เร็วๆนี้ ฮะ พระเอกครับ ยังพระเอกคนเดิม ไม่นะ เป็นเป็นเป็นการ reaction ตัวอย่างที่เสียใจมาก ภาพเหมือนเกมตก gen ยังไง แดงแดง แดง แล้วไม่คมแล้วมีเซ็นเซอร์ด้วยนะ เออเซ็นเซอร์หน้าอกเล่นจริงอาจจะไม่เซ็นเซอร์อะไรประมาณนั้น มันดูแบบมันทำเหมือนไม่เสร็จ ภาพอะ โมเดลรถก็ไม่ได้นะครับสองพันยี่สิบห้านี่มัน หลายๆเกมนี่ดีกว่านี้ วิ่งบนนี้ เดี๋ยวนะ มันไม่ได้บอกว่าออก PlayStation ใช่ไหมไม่เห็นมันแค่บอกว่าจะมาเฉยๆมันเหมือนไม่ได้เอา ไอ้ตรงนี้ทำสวยหน้าตาทำได้เออได้อยู่ได้อยู่แต่ตรงอื่นส่วนใหญ่จะเละเละแสงก็เละ ตรงนี้ก็เละนะจะว่าสวยก็ไม่ใช่อ่ะ มันเหมือนมันตก generation ไปแล้วอ่ะมันเหมือนเกมยุคสองพัน ต้นๆหลายๆเกมก็ยังสวยกว่านี้ จะหวังภาคใหม่ที่มันสวยสง่าราศีจับก็ไม่มาวะดูดิ ดูโมเดลข้างหลังเนี่ยอะไรเนี่ย เพื่อนๆ ถ้าเกิดใครดูจอน้อยๆนะ เพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยเห็นหรอก แต่ถ้าเพื่อนๆมาดูจอใหญ่ๆ บน พี ซี ปรับ สี่ เค เพื่อนๆจะเห็นรายละเอียดต่างๆที่ มีข้อติเยอะเลย สำหรับปีนี้มันควรที่จะสวยกว่านี้ มันควรจะสวยกว่านี้ โมเดลภาพ แสงหลายๆเกม อย่าลืมนะครับ ภาคหนึ่งก็ทำไว้ดีมาก เรื่องภาพ เรื่อง วิธีการเล่น รูปแบบ เนื้อเรื่อง พอภาคสอง drop ไป อ่า drop ภาพด้วย แต่ก็ยังพอได้ พอภาคนี้ปุ๊บ drop หนักเลย เกิดอะไรขึ้น ผมไม่รู้ แล้วเจอกันใหม่ reaction หน้า ไม่ปลื้ม เกิดอะไรขึ้น ผิดปกติ รอดูตัวจริงแล้วกัน